สมบัติของธาตุสมบัติของค่าต่างๆในตารางธาตุนะคะ ค่าต่อไปที่เราต้องรู้จักก็คือค่าพลังงาน ionization หรือค่า IE ค่า IE ค่าพลังงาน ionization นะคะ หรือ ionization energy ค่าพลังงาน ionization คืออะไรนะคะ คือค่าพลังงานที่น้อยที่สุด ด้วยมีอะตอมข้างในมีนิวเคลียส ในนิวเคลียสมีโปรตอน นิวตรอน ส่วนอิเล็กตรอนวิ่งเป็นชั้น ชั้น ชั้นที่ 1 มีไม่เกิน 2 อิเล็กตรอน ชั้นที่ 2 มีไม่เกิน 8 ชั้นที่ 3 มีไม่เกิน 18 ไปเรื่อยๆนะ ชั้นสุดท้ายคราวนี้เวเลนซ์อิเล็กตรอน เวเลนซ์อิเล็กตรอนเนี่ยมันก็จะหลุดออกได้สำหรับธาตุบางตัว สำหรับธาตุบางตัวก็ชอบหลุดหลุดง่ายมาก แต่ว่าการจะหลุดเนี่ยต้องมีพลังงานมาเกี่ยวข้อง ค่า IE คือพลังงานที่ใส่เข้าไปน้อยที่สุดที่จะทำให้อิเล็กตรอนหลุดออกจากอะตอม 1 อิเล็กตรอนนะคะ คือค่าพลังงาน
คือมันมี
ค่าพลังงาน
หูนิ่งนะครับ
ที่น้อยที่สุด
ถ้าเป็นสารที่เป็น
ที่ใช้ดึงอิเล็กตรอน
ยกตัวอย่างเช่น
ที่ ใช้ ดึงอิเล็กตรอน ออกจาก อะตอม ในสภาวะแก๊ส นะคะ เช่น โซเดียมที่ยังไม่มีประจุเนาะแต่ว่าเขาอยู่ในสถานะแก๊สก่อนนะแล้วกลายมาเป็น Na บวกก็คือ ให้อิเล็กตรอนออกไป1ตัวมีพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้อง
นิยามครับเราจะนิยามว่าสาร
อันนี้สภาวะก็ยังเป็นแก๊สอยู่ นะคะ มีพลังงานเข้าไปเกี่ยวข้องก็คือพลังงาน IE ที่1 IE 1ใส่พลังงานเข้าไปจากที่อิเล็กตรอนอยู่ อันนี้คือ11เนาะ2 8 1วงที่1มี2อิเล็กตรอนวงที่2มี8อิเล็กตรอนแล้วก็วงสุดท้ายมี1อิเล็กตรอนถ้าเราใส่พลังงานเข้าไป พลังงานที่ว่าเนี่ยก็คือพลังงาน ionization energy นะคะ เขาก็จะเกิดเป็นไอออน แบบนี้การจัดเรียงอิเล็กตรอนก็จะเปลี่ยนไปแล้วก็มีอิเล็กตรอนหลุดออกมา1อิเล็กตรอน อันนี้เรียกว่า IE ก็คือพลังงานที่ทำให้อิเล็กตรอนหลุดออก1ตัว นะคะคราวนี้ IE มีกี่ค่ามีได้เรื่อยๆนะ IE 2 IE 2มันก็จะมาดึงตัวนี้ IE 1ดึงตัววงนอกสุด IE 2ก็จะมาดึงชั้นในทีละตัวละตัว มันก็จะมี IE ทั้งหมด 11 ตัว แต่ว่าพลังงานจะสูงขึ้น เพราะว่ามันดึงยากขึ้น IE 1ใส่เข้าไป อันนี้ก็จะหลุด IE 2ถ้าใส่พลังงานเข้าไปอีก จาก 2 8 มันก็จะเหลือ 2 7 ใช่ไหมคะ อิเล็กตรอนจะหลุด แต่ว่าต้องใส่พลังงานเยอะมากมันถึงจะหลุด เพราะว่า 2 8 เนี่ยมันเสถียรแล้ว โอเคนะคะ วงนอกมันเสถียรแหละ ก็คือต้องใช้พลังงานเยอะมาก
เมื่อสารตัวนี้มันละลาย
คราวนี้ ธาตุ ที่มีขนาดเล็ก ธาตุที่มีขนาดเล็ก จะมีพลังงาน IE สูงมาก จะมีค่า
ตอนนี้อาจารย์ ว่าอาจารย์มีค่า
เพราะอิเล็กตรอนอยู่ใกล้นิวเคลียสค่ะ
ตอนนี้อาจารย์นะครับอาจารย์เรียนรู้ ที่เนาะ
อยู่ใกล้นิวเคลียส
นี่ลงนะครับ
อิเล็กตรอนอยู่ใกล้นิวเคลียสแล้วยังไงคะก็จะถูกโปรตอนดึงอิเล็กตรอนเข้าหาตัวเองนิวเคลียสดึงอิเล็กตรอนเข้าหาตัวเองการที่จะทำให้อิเล็กตรอนหลุด1ตัวเนี่ยมันก็จะต้องใช้พลังงานสูงมากนั่นเองนะคะ ต้องใช้พลังงานสูงในการดึงดูดอิเล็กตรอน
มันละลายอยู่ใน
ต้องใช้ พลังงาน สูงในการ ดึงดูด อิเล็กตรอน
ก็แปลว่าตอนนี้สาร
โอเคนะคราวนี้แนวโน้มตามหมู่กับตามคาบค่ะแนวโน้มตาม คาบอะ แนวโน้มนะ แนวโน้ม ตามคาบ อย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าแนวโน้มตามคาบขนาดเป็นยังไงคะขนาดเล็กลงเรื่อยๆใช่ไหมขนาดเล็กลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นค่า E เป็นยังไงคะ เพิ่มขึ้นจากซ้ายไปขวายิ่งขนาดเล็กเท่าไหร่ยิ่งต้องใช้ค่า IE เยอะเท่านั้นนะคะจากซ้ายไปขวาตามคาบก็จะสูงขึ้น
มันจะมาปรุงยา
สูงขึ้นนะคะ
ไป
เนื่องจาก
เกลือ AB ครับ ซึ่งเกลือ AB เนี่ย มันจะละลาย
ขนาดอะตอมเล็กลง
น้ำกับอีเทอร์
อ่ะเพราะฉะนั้นตามหมู่ค่ะ อันนี้มีข้อยกเว้นนะคะยกเว้นหมู่2จะสูงกว่าหมู่3และหมู่5เด้ออันนี้ข้อยกเว้นเด้อ ยกเว้น หมู่2จะ สูงกว่า หมู่3และหมู่5อย่างที่บอก มันเป็นแนวโน้ม